ผู้หญิงคนนั้นแต่งงานแต่ไม่ได้แต่งกับไอ้เจ้าของร้านขายยาคนนี้นะไปแต่งกับอีกคนหนึ่งเดิมทีไม่มีแผนการที่จะแต่งแต่พอทันทีที่รู้ว่าแฟนเขาเนี่ยกำลังคิดจะขายน้ำปุ๊บมันแต่งเลย คืออยู่ไปก็ชีวิตคงจะ เตี้ยลงเตี้ยลงเชื่อไหมหลังจากวันนั้นเสร็จไอ้ผู้ชายคนนี้เขาทำยังไงรู้ไหม สิ่งที่เขากำลังมองเห็นสิ่งที่เขากำลังคิดแฟนเขาไม่เข้าใจ หลังจากนั้นเสร็จอีกสามปีต่อมา มีน้ำดำๆชนิดหนึ่งทุกคนรู้จักทั้งทั่วอเมริกา จากแอตแลนตานั่นก็คือบริษัทโคคาโคลาโค้ก ห้าปีต่อมาในโลกใบนี้ไม่มีใครไม่รู้จักบริษัทโค้ก โอเคไหม คุณลองคิดดูที่นี่มีโค้กใช่ไหมครับ ที่พม่าก็มีในป่าก็มีเราไปญี่ปุ่นก็มีโค้กเราไปอิตาลีถูกไหมครับเราไปกรีกเราไปโครเอเชียก็มีโค้ก ผมอยากจะบอกกับคุณว่า วันนี้ธุรกิจที่ใหญ่หลายคนคิดว่าธุรกิจที่ใหญ่ก็คือธุรกิจที่ใช้เม็ดเงินเยอะธุรกิจที่ลงทุนเยอะเห็นภาพใหญ่ ความจริงนะครับธุรกิจแบบนี้เขาเรียกว่าขุมนรกที่ซ่อนอยู่อาจจะผลักเขาลงไปได้ทุกเมื่อ แต่ธุรกิจที่ใหญ่ก็คือคุณรู้ไหมธุรกิจที่ใหญ่หรือไม่ใหญ่มันวัดกันที่ว่าคุณสามารถที่จะเอาธุรกิจของคุณไปได้ไกลแค่ไหน คุณสามารถที่จะกระจายธุรกิจของคุณไปได้มากน้อยแค่ไหนและระยะเวลายาวนานขนาดไหนต่างหากเล่า วันนี้มีบริษัทไหนบ้างที่ร่ำรวยมากเท่ากับบริษัทโค้ก ในการอาหารนะครับ ในอุตสาหอุตสาหกรรมอาหารเครื่องดื่มมีบริษัทไหนที่รวยกว่าโค้กคุณคิดว่ามีไหมครับ ไม่มีที่บ้านเราก็มีบริษัทหนึ่งอะไรนะครับพวกกระทิงแดงถูกไหมครับรวยไหมครับ รวยเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะเขาสามารถที่จะเอาเครื่องดื่มของเขากระจายไปได้ทั่วโลกไง เมื่อกี้ผมบอกว่าร้านทองบางคนคิดว่าร้านทองใหญ่บางคนคิดว่าโรงงานเหล็กมันใหญ่แต่ขอโทษนะครับร้านทองคุณเปิดอยู่เฉพาะเยาวราช วันหนึ่งคุณจะขายได้เท่าไหร่ยอดขายคุณก็มีแค่ไหนก็แค่นี้แหละ และคุณจะเปิดเกินยี่สิบสี่ชั่วโมงก็เป็นไปไม่ได้ ธุรกิจเขาวันหนึ่งมีแค่ยี่สิบสี่ชั่วโมง แต่คุณเชื่อไหม ธุรกิจที่ถ้าหากว่ากระจายไปได้ทั่วโลก สมมติว่าคนหนึ่งคนยี่สิบสี่ชั่วโมงถ้าในองค์กรของผมมีสิบคนกี่ชั่วโมงนะครับ สองร้อยสี่สิบถ้าเป็นพันคน ถ้าเป็นหมื่นคนถ้าเป็นแสนคนวันหนึ่งคนจะมีสองล้านสี่แสนชั่วโมงต่อวันในธุรกิจถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นธุรกิจที่ใหญ่ที่แท้จริงของคุณธุรกิจตัวไหนที่สามารถที่จะกระจายไปได้มาก ถูกไหมครับธุรกิจที่สามารถที่จะกระจายไปได้มากเพียงแค่น้ำดำๆแค่กระป๋องเดียวสามารถที่จะเก็บเม็ดเงินพันพันล้านเหรียญดอลลาร์ต่อปีได้ ซึ่งไม่มีธุรกิจไหนในเมืองไทยที่ทำได้ถูกไหมครับคุณปรบมือให้กับเขาเลยครับ เพื่อนทำไมวันนี้ผมพูดเรื่องนี้คุณเชื่อไหมทันทีที่เราเข้าสู่ธุรกิจเอ็มสตาร์ คุณต้องรู้ว่าคุณคือใคร วันนี้ถ้าคุณเข้าใจนะคุณคือเจ้าของกิจการระดับโลก คุณนี่ยิ่งกว่าบริษัทโค้ก สถานการณ์ของเราเราอยู่เหนือกว่าบริษัท เค เอฟ ซี แมคโดนัลด์ เป๊ปซี่กระทิงแดง ขอโทษครับคุณอยู่เหนือกว่าเขา ทำไมผมใช้คำนี้ คุณลองคิดนะครับโค้ก จำเป็นต่อชีวิตไหมครับ ไม่กินอยู่ได้ใช่ไหมครับ ถูกไหมครับ ขนาดถ้ากินมากๆเป็นอะไรนะครับ เบาหวานถูกไหมถ้ากินมากๆไม่มีน้ำตาลไงเป็นเบาหวานสิ่งที่ไม่มีประโยชน์ต่อร่างกายและชีวิตมันยังสามารถสร้างกิจการธุรกิจระดับใหญ่ขนาดนี้ได้ แล้วเอ็มสตาร์ให้อะไรกับผู้คนครับ คุณลองคิดดูนะครับสิ่งที่เอ็มสตาร์ให้อยู่เหนือกว่าบริษัททุกซอกทุกมุมทุกแง่ทุกมุมอยู่แล้ว และเอ็มสตาร์คุณก็ขยายได้ทั่วโลกถูกไหม ไม่มีใครมาห้ามคุณไหมถูกไหม คนบนโลกใบนี้มี หกพัน กว่าล้านคน คุณลองคิดดูนะ เขาไม่กินโค้กอยู่ได้ หกพัน กว่าล้านคนไม่ใช้เงินอยู่ไม่ได้ ถูกไหมครับ เพื่อต้องใช้เงินเพื่อที่จะดำรงชีวิตเขาก็เลยยอมทำบางสิ่งบางอย่างอย่างตรากตรำและเหน็ดเหนื่อย เพื่อหาเงิน ถ้าเขารู้ว่าถ้าเขาเข้าใจธุรกิจเอ็มสตาร์อย่างที่พวกเราเข้าใจนะครับวันนี้คุณอยากจะขยายไปที่ประเทศไหนคุณไปที่พม่าลาวเขมรอเมริกาญี่ปุ่นถูกไหมครับธุรกิจคุณกระจายไปได้ทั่วโลกแล้วไง โอเคนะครับเพราะฉะนั้นคุณอยากจะเป็น Diamond Star ข้อแรกที่คุณต้องเข้าใจคือธุรกิจที่คุณทำคุณนี่แหละเป็นสุดยอดที่สุดในโลก ไม่มีธุรกิจไหนที่จะมาต่อกรกับพวกเราได้ ไม่มีธุรกิจไหนที่จะมาเทียบเท่ากับธุรกิจของเราได้ ถ้าคุณอยากจะขยายนะ ปีละพันล้านคนก็หาได้หมื่นล้านคนก็หาได้แสนล้านคนก็หาได้ เพราะว่าบริษัทเอ็มสตาร์ matching ลูกเขาไม่ได้ห้ามคุณไว้ไม่ใช่หรอ ถูกไหมครับ ถูกไหมคะแนนอาจจะตัดอยู่เท่านี้สองล้านสี่แต่ matching มันไม่ตัดไง คุณจะมีลูกร้อยพันหมื่นแสนล้านถูกไหมครับคุณลองคิดดูเลยถ้าคุณมี diamond คนหนึ่ง matching มาเท่าไหร่ละ ถูกไหมครับยิ่งตอนนี้แผนการตลาดใหม่สิบสองชั้นนะ ถูกไหมครับได้หนึ่งคนโหได้ลูกอีกสิบสอง คุ้มไหมครับ นั่นแหละผมถึงบอกว่าวันนี้คนที่อยากจะประสบความสำเร็จธุรกิจนี้คุณต้องภาคภูมิใจ ในธุรกิจนี้คุณต้องทำอย่างภาคภูมิใจ ผมทำที่พม่านะครับขอโทษนะครับไม่มีคำว่าปฏิเสธ มีแต่เรานี่แหละคัดเลือกคน เราบอกว่าถ้าเราจะคุยธุรกิจนี้ถ้าเขาไม่เข้าใจน้องเอาไว้ก่อน นั่นหมายความว่าเขาบุญตาวาสนาเขาอาจจะยังไม่ถึง
โอ้
ถูกไหม เวลาผมพูดเอ็มสตาร์ไม่เข้าใจนะน้องไม่เป็นไรนะน้อง แต่พี่จะพูดคำหนึ่งในโลกธุรกิจนี้น้องไม่อยากจะทำเอ็มสตาร์ไม่เป็นไร แต่ไม่ทำงานไม่ได้นะน้อง มันต้องทำบางสิ่งบางอย่างถูกไหม ถูกไหมไม่อยากจะฟังเรื่องราวของเอ็มสตาร์ได้แต่คุณไม่อยากจะฟังความรับผิดชอบที่คุณต้องมีต่อครอบครัวไม่ได้ ถูกไหมถึงเวลาคุณต้องจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าบ้านค่ารถค่ากินข้าว นั่นคือเสียงเรียกร้องที่จะเข้ามาสู่คนและเพื่อตอบสนองต่อเสียงเรียกร้องคุณต้องเข้าสู่โหมดทำงานบางสิ่งบางอย่าง จะกินเงินเดือนหรือจะค้าขายอะไรบางอย่างถูกไหม แต่คุณไม่สามารถก้าวข้ามไปถึงเจ้าของกิจการระดับโลกแบบเราได้ ถูกไหม เพราะฉะนั้นคุณต้องเข้าใจว่า you are business owner คุณคือเจ้าของกิจการระดับโลก วันนี้คุณจะขยายหรือไม่ขยายแล้วแต่คุณ แล้วแต่เรา พอใจก็ขยายไม่พอใจก็ไม่ขยายแล้วไง ถูกไหมผมอยากจะบอกเพื่อนเพื่อนสมมติว่าสมมติว่าคุณเคยเห็นนกอินทรีไหม เคยเห็นนกอินทรีไหมไม่ต้องสมมติเลยเอาจริงๆเลยแล้วเคยเห็นนกอินทรีไหม เวลานกอินทรีบินอยู่บนท้องฟ้าเวลาเขาเจอ เหยื่อถูกไหมเจอไก่เขาก็ แบบฉกใช่ไหมฟืด แบบจับไก่ตัวนั้น และบางครั้งก็มันก็จับไม่ทันนะแม่ไก่มันก็วิ่งจุดวิ่งหนีไปเลยใช่ไหมมันก็คว้า เขาเรียกนะความล้มเหลว ทันทีที่นกอินทรีจับไก่ไม่ได้ นกอินทรีตัวนี้ยังเป็นนกอินทรีไหม เป็นอยู่ใช่ไหมครับแต่บางคนที่เขาไม่เข้าใจว่าเขาคือใครเขาก็ขู่บินไปถลาอ้าวเห็นแม่ไก่เราแม่ไก่เราแม่ไก่ของฉันอร่อยแล้วก็ฉก พอเจอไก่นะควับปั๊บ จับไก่ไม่ได้ไก่วิ่งหนีนกอินทรีกลายเป็นอะไรไหมกลายเป็นอีแรงเฮ้ย ตายห่าแล้วกู แม่กูคาดหวังว่าอันนี้ถ้ามันสมัครเข้ามานะแม่กูจะได้แมทชิ่งนั้นแมทชิ่งนี้จะไว้ซ้ายขวามันวิ่งออกมากูตายแล้วกู กุ้มใจ นกอินทรีกลายเป็นอะไรนะครับอีแรงเคยเห็นอีแรงไหมคอยาวๆแล้วก็ดูดูดูดวงตาของอีแรงดิ อัพไลน์โทรมา เศร้าอัพไลน์ไม่ไหวแล้ว จะไปรอดไหมเนี่ยคุณคิดดูดิ เวลาอินทรีจับไก่ไม่ได้มันจับไก่เป็นอีแรงเหรอ นั่นหมายความว่าเขาไม่เข้าใจว่าเขาคือนกอินทรีแต่บางครั้งเขาอาจจะเป็นอีแรงจริงๆก็ได้ อีแรงที่อาจจะมาปะปนอยู่ในฝูงนกอินทรีไงเวลาคนหนึ่งบินมึงเอากูก็เอาอะมึงเอากูก็เอาถูกไหมไม่ได้ปุ๊บมัน ธรรมชาติของมันปรากฏขึ้นมากูนั่นแหละอีแรง ถูกไหม วันนี้ตกลงเพื่อนจับคุณคือนกอินทรีหรืออีแรง ใครเป็นนกอินทรี นกอินทรียกมือขึ้นโอเคตบมือให้กับตัวเองนะ คุณลองคิดดูดิ ในโลกธุรกิจเราคือนกอินทรีคุณจะทำสำเร็จหรือไม่สำเร็จนั่นไม่ใช่สาระสำคัญสาระสำคัญคือความเป็นนกอินทรีของคุณยังอยู่ คุณยังอยู่ คุณเคยเห็นไหมครับบางบริษัท เค เอฟ ซี เขาขยายสาขาไม่สำเร็จเขาปิดปิดก็ปิดไง แต่เขาขยายอีกทีหนึ่งไง ธนาคารเห็นไหมครับเวลาเขาขยายสาขาเข้าไปที่หนองบัวลำพูไอ้จังหวัดโน้นจังหวัดนี้นะครับถูกไหมถ้าจังหวัดนี้ไม่ work เขาก็ปิดไง แล้วก็เขาขยายอีกทีหนึ่งไงแล้วไงล่ะ โอเค
ใช่
that's okay โอเค
Yes โอเค
ถูกไหม ก็มันขยายไม่ได้ก็ไม่มีปัญหาไงแต่ฉันคือเจ้าของกิจการไงขยายตรงนี้ไม่ได้ก็ขยายตรงนั้นไง ขยายเมื่อไหร่ก็ได้ถูกไหม
ใช่
บริษัทโค้กเขาก็ทุกวันนี้เขายังโฆษณาอยู่เห็นไหมเขายังขยายอยู่ถูกไหมคุณนะคุณคุณดูนะธุรกิจเจ้าของกิจการระดับแมคโดนัลล์ทุกวันนี้เขายังขยายอยู่ถูกไหม ทั้งท่านที่เขารวยแบบ โคตรโคตรแล้วนะครับโคตรละโคตรละถูกไหม